นี่จะมาว่าถึงการส่งเอกสารไปทาง Messenger ปกติแล้วเขาส่งเอกสารไปทาง Messenger อยู่ในมือถือนี้ส่งยากเขาเซตในใดส่งให้ดใดเนาะไบิทเอาสีเข้าไปในไฟล์เอกสารเนาะเอาสีเข้าไปเอกสาร สมมติว่าเราจะเอาเอกสารตัวนี้เนาะเข้าไปในเอกสารเราคิดค้างแต่เราจะไปบนแบ่งปันแบ่งปันเป็นอย่าง Dropbox แล้วหลังจากนั้นมันจะไปเข้าใน Dropbox กปึบ เนาะแล้วเราจะไปคลิกบงที่ Dropbox จะเข้าเป็นที่ Dropbox เ, Drop เห็นไฟเอกสารยังดาวน์โหลดอยู่ในเมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วฮอมเน้นเอกสารอยู่ใน Dropbox เขาเปิดเอกสารขึ้นเอกสารก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเขาจะแบ่งปันไปที่ลิงส่งลิงไปไปที่ messenger เราจะส่งหาคนใดคนหนึ่งก็ได้ส่งหา messenger หนี่เลยส่งได้เนอะ ฉะนั้นผู้ใดคิดว่าส่งทาง messenger บูไดนี่เขาจะส่งแบบใดให้ได้อ,อันนั้นเป็นวิธีหนึ่งส่วนวิธีเล็กๆน้อยๆในการนำไซสส่งเอกสารหรือการเหียนภาษาอังกฤษ,ษ,ษสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไลน์และเบอร์เฟ,เฟสข้างลุ่ม YouTube ได้เพื่อเป็นโค้ดประจําส่วนตัวพิเศษได้สามารถสอบถามได้เพื่อการเหยนหูสิ่งล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราต้องได้ตั้งแอปขึ้นมาก่อนเซ็น่า dropbox ดาวน์โหลดจาก Play Store จากยังยัง